สังขารุเบกขาญาณนี้เป็นปัจจัยที่จะให้สำเร็จ เป็นพระอริยะบุคคล7จำพวก พระอริยะนี่มี7จำพวกนะ แต่ว่า เนี่ยจะเป็น จำพวกไหนก็อยู่ที่สังขารุเบกขาญาณ7จำพวกคือสังสัทธานุสาลีจำพวกหนึ่งนะ สัทธาวิมุตติจำพวกหนึ่ง กายสักขีจำพวกหนึ่ง อุปโตภาคะวิมุตติจำพวกหนึ่ง ธรรมานุสาลีจำพวกหนึ่ง ทิฏฐิปัตตะจำพวกหนึ่ง ปัญญาวิมุตติ จำพวกหนึ่ง เป็นรวมเป็น7จำพวกด้วยกัน โตภาคะวิมุตติ นี่มันหายไปไหน ธรรมานุสาลีปันนี่แบ่งสามพวก แบ่งสามพวกคือว่า พระอริยะ หรือพระอรหันต์ ที่ได้ฌานด้วย แล้วก็ที่ได้อรูปฌานได้ที่ได้รูปฌานด้วย ที่ได้อรูปฌานด้วย แล้วก็ ปัญญาวิมุตติ คือไม่ได้ฌาน สุขวิปัสสกะ มีสามจำพวก รวมเป็น7ใช่ไหม ศรัทธาวิมุตติศรัทธาสองจำพวก คือศรัทธาวิมุตติจำพวกหนึ่งใช่ไหมศรัทธานุสาลีจำพวกหนึ่งศรัทธาวิมุตติจำพวกหนึ่ง แล้วก็พวกได้รูปฌานก็กายสักขีจำพวกหนึ่งอุปโตภาคะวิมุตติจำพวกหนึ่ง นี่พวกได้รูปฌานนะ กายสักขีอุปโตภาคะวิมุตติจำพวกหนึ่งคือได้รูปฌานจำพวกหนึ่งแล้วก็ได้อรูปทั้งรูปฌานและอรูปฌานด้วย อีกจำพวกหนึ่ง ธรรมานุสาลีนี่พวกปัญญาวิมุตติ ธรรมานุสาลีพวกหนึ่ง แล้วก็ทิฏฐิปัตตะจำพวกหนึ่งปัญญาวิมุตติพวกหนึ่งเจ็ดจำพวกนี้ ก็เฉพาะ พระอริยะบุคคลแต่ว่าในบุคคลหนึ่งน่ะ ก็ในที่สุด ก็มีพวกเดียวเวลาเป็นพระอริยะบุคคลจำพวกไหนก็ได้เฉพาะพวกนั้น นี่ก็แบ่งอย่างนี้ อธิบายว่าพระโยคาพจรผู้มนสิการในอนิจจานุปัสสนามีสันดานมากไปด้วยศรัทธาและปัญญินทรีย์นั้น คือแต่ถึงมีศรัทธาก็ต้องมีปัญญาด้วยนะมีศรัทธาอย่างเดียวก็บรรลุมรรคผลไม่ได้เหมือนกันไม่ได้ ต้องมีปัญญาด้วยคือวิปัสสนาปัญญา มีสันดานมากไปด้วยศรัทธาและปัญญาปัญญินทรีย์คือปัญญานั้น ถ้าได้สำเร็จพระ โสดามรรคในขณะใด ก็ได้นามบัญญัติ ชื่อว่าสัทธานุสาลีใช่ไหมบรรลุมรรคผลคือขั้นพระโสดา ก็ได้ชื่อว่า สัทธานุสาลี นะเฉพาะ โสดาปฏิมรรคเท่านั้นนะชื่อสัทธานุสาลีครั้นได้พระโสดาผล ก็ได้นามบัญญัติชื่อว่าสัทธาวิมุตติ อนาคามิผลอรหัตผล อรหัตมรรคอรหัตผล นั้นก็ได้ชื่อว่าสัทธาวิมุตติเหมือนกัน เฉพาะ มรรคโสดามรรคอันเดียว ชื่อว่าสัทธานุสาลีแต่ต่อจากโสดามรรคไปจนถึงอรหัตผลนี่ อีก7 ดวงอะ โลกุตระอีก7 ดวง ได้ชื่อว่าสัทธานุสาลี เมื่อได้พระสักขิทาคามิมรรค พระสักขิทาคามิผล พระอนาคามิมรรค พระอนาคามิผลและพระอรหัตมรรค อรหัตผลก็ได้ชื่อว่าสัทธาวิมุตติเหมือนกัน และพระโยคาพจรผู้มนสิการในทุกขานุปัสสนา นี่สำเร็จด้วยพิจารณาทุกข์นะ ทุกขานุปัสสนามีสันดานมากไปด้วยปัสสธิและสมาธินทรีย์นั้น เมื่อได้สำเร็จโสดาปัตติมรรคก็ได้นามชื่อว่ากายสักขี เมื่อได้สำเร็จพระโสดาผลพระสักกิทาคามิมรรค พระสักกิทาคามิผล พระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลพระอรหัตตมรรคพระอรหัตตผล นั่นก็ได้นามชื่อว่ากายสักขีบุคคล เหมือนเหมือนกัน กายสักขีนี่ตลอด โสดาปัตติมรรค ก็ชื่อว่ากายสักขีได้ฌานนะ ได้รูปฌาน เหมือนกันหมด แต่ถ้าหากว่า แล้วไปจนกระทั่งถึงอรหัตตมรรคก็อยู่ในกายสักขีเหมือนกัน และพระโยคาพจรผู้ได้อรูปฌานแล้วนะ และเอาอรูปฌานเป็นที่ตั้ง เจริญวิปัสสนาบรรลุถึงพระอรหัตตผล ก็ได้นามชื่อว่าอุปโตภาควิมุตติตั้งแต่โสดาจนถึงอรหัตตผล ก็มีอยู่สองชื่อกายสักขีกับ อุปโตภาควิมุตติ ได้นามพระยะทั้งแปดได้นามอย่างเดียวกัน และพระโยคาพจร ผู้มนสิการ ในอนัตตานุปัสสนามีสันดานมากไปด้วยปัญญา และปัญญินทรีย์นั้น เมื่อได้สำเร็จพระโสดาปัตติมรรคก็ได้นามชื่อว่าธรรมานุสาลีบุคคลนี่ ปัญญาวิมุตติมีสามชื่อนะ โสดาปัตติมรรค เดียว มรรคเดียวนะและโลกุตระเดียวอันเดียวได้ชื่อว่า โสดา ได้ชื่อว่าธรรมานุสาลีเฉพาะโสดาปัตติมรรคนะ เมื่อได้สำเร็จพระโสดาผลที่จริงอ่ะไม่ใช่ว่าทำโสดามรรคเสร็จแล้วก็ไปเจริญโสดาผลได้สำเร็จไม่ใช่อย่างนั้นหรอกนะ คนละขณะจิตเท่านั้น โสดามรรค ขณะนั้นแล้วก็ขณะที่สองก็โสดาผล นี่ แต่ว่า ให้ชื่อไปคนละขณะจิตเท่านั้นแต่ว่าบุคคลก็เรียกไปคนละอย่างนะไม่ใช่ว่าทำโสดามรรคแล้วไปทำสำเร็จทำความเพียรอีกจนสำเร็จโสดาปัตติผลไม่ใช่อย่างนั้นเพราะมรรคกับผลนี่อยู่ในวิถีเดียวกัน เมื่อได้สำเร็จโสดาผลพระสกิทาคามิมรรคพระสกิทาคามิผลพระอนาคามิมรรคพระอนาคามิผลพระอรหัตตมรรค นั้นได้นามชื่อว่าทิฏฐิปัตตะบุคคล ทิฏฐิปัตตะบุคคลนะมีสามพวกนะ นี่พวกนี้ทิฏฐิปัตตะบุคคล สังขารุเบกขญาณนี้ นี่ก็ ทิฏฐิปัตตะบุคคลเมื่อได้สำเร็จพระอรหัตตผล เฉพาะพระอรหัตตผลนะ ดวงเดียวเท่านั้นนะ ก็ได้นามชื่อว่าปัญญาวิมุตติบุคคลเนี่ยมันลำบากอย่างนี้นะ เนี่ยถ้าเราฟังคำอธิบายนี่แล้วก็ ทำพอได้มรรคแล้วก็ต้องทำความเพียรอีกกว่าจะได้ถึงผล เนี่ยที่จริงทุกอันอะ มรรคแล้วก็ผลมรรคแล้วก็ผลมรรคแล้วก็ผลทุกอัน แต่ว่าแยกเนี่ยท่านแยกไปอย่างนี้ทีนี้เราฟังดูแล้วก็แหม ได้มรรคแล้วบางคนก็เข้าใจว่าได้มรรคแล้วแต่ยังไม่ได้ผลก็มี บางคนก็เข้าใจว่าเข้าถึงวิถีมรรคแล้วถึงโคตรภูแล้วแต่ว่า ยังย้อนกลับมาอีกก็มีนี่อย่างนี้นะนี่เพราะว่าหนังสือท่านพูดอย่างนี้ เพราะงั้นยากเหลือเกินยากเหลือเกินที่เราจะเข้าใจได้ ว่าหมายความว่ายังไงหนังสือที่พูดอย่างนี้ วิปัสสนาญาณทั้งสามประการ คือมุญจินตุกัมยตาญาณปฏิสังขาญาณสังขารุเบกขาญาณนี่ย่อวิปัสสนาญาณ10หรือญาณ9นั่นนะย่อนะ ย่อลง วิปัสสนาญาณทั้งสามประการคือมุญจิตตุกัมยตาญาณปฏิสังขาญาณสังขารุเบกขาญาณ ต่างกันแต่พยัญชนะ ต่างกันแต่ชื่อมีอัตถะอันเดียวกันเป็นปัญญาอันเดียวกันเพราะฉะนั้น อัจฉาสัยของบุคคลที่ปัญญาบารมีน้อยก็ค่อยๆค่อยๆเลื่อนขึ้นไปค่อยๆเลื่อนขึ้นไป มีกำลังมากขึ้นไป ถึงมุน ถึงญาณนั้นแล้วก็เลื่อนขึ้นไปญาณนั้นแต่ว่า มีอารมณ์เหมือนกันมีความรู้สึกเหมือนกัน แต่ว่าจะมีกำลังมากหรือน้อยกว่ากันเท่านั้นเอง อันนี้ ก็ ชื่อว่าเป็นญาณเดียวกัน ทั้งสามเนี่ยเมื่อถึงจะเป็นญาณอะไรก็ตามจะเป็นมุญจิตกรรมยตาญาณหรือปฏิสังขาญาณหรือสังขารุเบกขาญาณนี่พอถึงมุญจิตตุกรรมยตาญาณแล้วก็ผ่านปฏิสังขาญาณไปถึงสังขารุเบกขาญาณเลยก็ได้เหมือนกันนะ หรือว่า ถึงนิพพิทาญาณ นะ แล้วก็ ถึงสังขารุเบกขาญาณเลยก็ได้เหมือนกันนะ ต่างกันแต่พยัญชนะต่างกันแต่ชื่อมีอัตถะอันเดียวกันเป็นปัญญาอันเดียวกัน สังขารุเบกขาญาณนี้จะเรียกว่า สิปปักขวิปัสสนาก็สมควรเพราะเหตุว่าถึงซึ่งเป็นยอดแห่งวิปัสสนาทั้งปวง แปลว่า เป็นที่สุดของวิปัสสนาแค่สังขารุเบกขาญาณ มิฉะนั้นจะเรียกว่าวุฏฐานคามินีวิปัสสนาก็สมควรเพราะเหตุว่าสังขารุเบกขาญาณนี้ดำเนินถึงภูมิพระอริยะ สืบ ต่อกันกับพระอริยมรรค สังขารุเบกขาญาณนี่ยัง ต้องอนุโลมญาณอีกที ต้องสังโคตรภูญาณอีกที แต่ว่าสืบต่อกันสังขารุเบกขาญาณนี่ยังอยู่ในวิถีของวิปัสสนา นี่ยังอยู่ในวิถีของวิปัสสนา ยังไม่เข้าถึงวิถีมรรคเลยต้องตั้งแต่อนุโลมญาณเข้าไปถึงจะเข้าวิถีมรรค แต่ว่าออกสังขารุเบกขาญาณนี่เป็นทางออกวุฒา เนี่ย วิโมกขมุขะเป็น ออกที่นั่นออกที่สังขารุเบกขาญาณ อย่าออกไปจาก เนี่ยวิปัสสนาวิถีไปเข้ามรรควิถี ออกที่นั่นนะฮะ แล้วก็ เป็นวุฒานคามินีวิปัสสนา อันจะสืบต่อแต่ว่าคนละวิถีทีเดียว คนละวิถีนะไม่ใช่อันเดียวกันสังขารุเบกขญาณนี่ วิถีจิตชวนะ กงชวนะนะที่เขาญาณต่างๆวิปัสสนาต่างๆนี่ต้องนับกงชวนะ ถ้ายังไม่เข้าถึงชวนะแล้วก็ไม่นับ แต่ว่าชวนะของวิปัสสนานี้7 ขณะ ต้อง7 ขณะ แต่ว่าในวิถีของมรรคนั้น ขณะเดียวบ้าง2 ขณะ3 ขณะ อะไรอย่างนี้มีนะ ไม่เหมือนกัน และจิตก็ต่างๆกัน กุศลกับวิบากแต่ส่วนสังขารุเบกขญาณนี้เป็นกุศลล้วนๆไม่ใช่วิบาก นะ ส่วนวุฒานคามินีวิปัสสนาอันจะสืบต่อเข้ากับด้วยพระอริยมรรคนั้น จะได้เหมือนกันหาบอกไม่ได้ เห็นไหมวุฒานคามินีวิปัสสนาแห่งพระโยคาพจรบางพระองค์นั้นเดิมทีพิจารณาสังขารภายใน ครั้นถึงการเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคก็พิจารณาสังขารภายนอก คงเดิมอยู่อย่างนี้ พิจารณา สังขารภายในครั้นการเมื่อสืบต่อเข้าในพระอริยมรรคนั้นก็พิจารณาสังขารภายนอกคงเดิมอยู่ ทำไมภายในแล้วก็ทำไมภายนอกมันจะคงเดิมอยู่นี่ เนี่ย ฮะ พิจารณาสังขารภายใน ใช่ไหม แล้วพอถึงการ ที่จะสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้น ก็พิจารณาสังขาร เอาภายในคงเดิมอยู่นะ คือว่า พิจารณาอนัตตาวิปัสสนามา ท่านพอเข้าถึงอริยมรรคเหมือนอย่างว่าเราพิจารณาทางตาอย่างเงี้ยพอเข้าถึงอริยมรรคเข้าทางตานั่นแหละ ไม่ได้เปลี่ยน ใช่ไหม บางทีก็พิจารณา จิตอยู่ พิจารณาจิตอย่างสติปัฏฐานหรือพิจารณาเวทนาอยู่ แต่เวลาจะเข้าถึงอริยมรรค เข้าด้วยรูป เข้าด้วยอิริยาบถก็ได้ อย่างนี้ หรือจะเข้าด้วยอันใดอันหนึ่งคือรูปก็ได้อย่างนี้พิจารณานาม บางพระองค์นั้นเดิมที อุฏฐานคามินีวิปัสสนาพิจารณาสังขารภายในนี่ครั้นเมื่อสืบต่อเข้าด้วยพระอริยมรรคนั้นพิจารณาสังขารภายนอก พิจารณาจิตแต่เวลาจะเข้านี้ เข้าด้วยรูปเข้าด้วยอิริยาบถก็ได้ อย่างนี้ หรือเข้าด้วย รูปหรือเข้าด้วยเสียงอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ พระโยคาพจรบางพระองค์นั้น เดิมวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณาสังขารภายนอก พิจารณาอิริยาบถ พิจารณาสี รูปเสียงกลิ่นรส หรือตาหูจมูกลิ้นกายอะไรนี่ กายนี่ก็ยัง เป็นภายในพิจารณารูปเสียงกลิ่นรสพิจารณาอิริยาบถอะไรอย่างนี้รูปภายนอกนะ ถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งอะไร พิจารณาสังขารภายนอก ครั้นถึงกาลเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้นพิจารณาสังขารภายใน อย่างนี้พิจารณาสังขารภายในก็ได้ รูป ที่เป็นภายในนะ พระโยคาพจร พระรูปที่เป็นทางธรรมอารมณ์ก็มีนะเยอะ อิริยาบถนี่ก็เป็นธรรมอารมณ์เหมือนกัน พระโยคาพจรบางพระองค์เดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนา พิจารณารูปธรรม ครั้นถึงกาลเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้น ก็พิจารณาอรูปธรรมคือนาม เวลาสืบต่อก็ไปพิจารณานามอย่างนี้ พิจารณาอิริยาบถอยู่แต่เวลาจะเข้าถึงมรรค ไปพิจารณาไปเห็นพิจารณาสังขารคือว่ารูปไม่เที่ยงอยู่แต่ครั้นพอเข้าถึง วิถีมรรค แล้ว ก็ กลายไปเห็นพิจารณา เห็นไม่เที่ยงเหมือนกันแต่ไม่ได้เห็นรูป ไปเห็นจิตหรือเห็นเวทนาอะไรอย่างนี้
อาจารย์ถ้าภายนอกกับภายในนี่ นับยังไง
ก็นับอารมณ์นับตามอารมณ์
อารมณ์เป็นภายนอก ถ้าเผื่อตัวจิตก็เรียกว่าภาย
ก็น้ำนี่รูปค่ะน้ำ บางพระองค์นั้นเดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณาอรูปธรรม ครั้นถึงกาลเมื่อสืบต่อเข้า ด้วยกับพระอริยมรรคนั้นก็พิจารณาอรูปธรรมคงเดิมอยู่ อย่างนี้หรืออันเดิมก็ได้หรือจะเปลี่ยนอารมณ์ก็ได้แล้วแต่เวลานั้นนะจะเปลี่ยนก็ได้ หรือพิจารณา บางทีก็พิจารณาอนัตตาอยู่ภายนอก พอเข้าวิถีมรรคเป็นอนิจจังบางทีพิจารณาอนิจจังอยู่พอเข้าวิถีมรรคเป็น อนัตตาอะไรเงี้ยพิทุกแล้วแต่นะฮะ พระโยคาพจรบางพระองค์เดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณารูปธรรมและอรูปธรรม เข้าด้วยกันคือพิจารณารูปบ้างพิจารณานามบ้างอะไรอย่างนี้ ครั้นถึงกาลเมื่อจะสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้นพิจารณาเบญจขันธ์ พร้อมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน คือขันธ์นี่มีทั้งรูปทั้งนาม ตั้งแต่แรกแล้วนะ ที่พิจารณาวิปัสสนารูปบ้างนามบ้างอะไรอย่างนี้แต่ว่าเวลาจะเข้านะมันก็มีอารมณ์เดียวมันไม่ใช่เข้าพร้อมกันทั้งรูปทั้งนามหรอก มันเข้าไม่ได้จิตนะมันต้องมีอารมณ์อันใดอันหนึ่งเท่านั้น พิจารณาทั้งรูปทั้งนามแต่เวลาจะเข้า ด้วยรูปหรือด้วยนามอันใดอันหนึ่ง ไม่ใช่เข้ายังไงล่ะสองอารมณ์มันเข้าไม่ได้หรอก แต่ว่าก็พูดนี่ก็พูดอย่างนั้นคล้ายๆกับว่าอย่างนั้นนะแต่ที่จริงไม่ใช่ความจริงแล้วไม่ใช่ นักศึกษาก็ต้องเข้าใจใช่ไหม ว่าเรียนอภิธรรมจิตน่ะมีอารมณ์อันเดียวมีรูปก็ต้องมีรูปมีนามก็ต้องมีนาม เพราะงั้นในจิตดวงเดียวกันจะมีทั้งรูปทั้งนามไม่ได้ ด้วย นี่ พระโยคาบางพระองค์นั้น เดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณาสังขารโดยอาการอนิจจัง ครั้นการเมื่อสืบต่อเข้ากับด้วยพระอริยมรรคนั้น ก็พิจารณาโดยอาการอนิจจังคงเดิมอยู่ วิปัสสนาอนิจจังและเวลาเข้ามรรคก็อนิจจังอย่างนี้ น่าสงสัยไหมเนี่ย น่าสงสัยไหมว่า เข้ามรรคนี่เป็นโลกุตระใช่ไหม ใช่ไหม วิปัสสนาน่ะเป็นโลกีก็มีอนิจจัง โลกุตระจะต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์จะเป็น อนิจจังได้ยังไงพระนิพพานจะเป็นนิจจังได้ยังไง โลกุตระจิตก็ต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์ ทั้งหมดต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์ทั้งนั้น มรรคผลทั้งหมด ตลอดทั้ง8ดวงต้องมีนิพพานเป็นอารมณ์ทั้งนั้น บางพระองค์นั้นเดิมทีวุฒานคา มินี วิปัสสนาพิจารณาสังขารโดยอนิจจังเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้นก็พิจารณาโดยทุกขัง นี่ไตรลักษณ์นั้นนะไม่ใช่พระนิพพานนะพระนิพพาน ไม่มีไตรลักษณ์ บางพระองค์นั้นเดิมทีวุฒานคามินีปัตนาพิจารณาโดยอนิจจังเมื่อสืบต่อเข้ากับอริยมรรคนั้นพิจารณาสังขารโดยอาการอนัตตา บางพระองค์โยคาพจรบางพระองค์นั้น เดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณาสังขารโดยอาการทุกขัง ครั้นถึงการเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้นก็พิจารณาโดยอาการทุกขังคงเดิมอยู่ บางพระองค์นั้นเดิมทีวุฒานคามินี วิปัสสนาพิจารณาโดยทุกขังเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้น พิจารณาโดยอนิจจัง บางพระองค์เดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณาโดยทุกขังครั้นเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้นก็พิจารณาโดยอนัตตา บางพระองค์ นั้นเดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณาสังขารโดยอาการอนัตตา ครั้นถึงการเมื่อสืบต่อเข้ากับด้วยพระอริยมรรคนั้นก็พิจารณาโดยอาการอนัตตาคงเดิมอยู่ บางพระองค์นั้นเดิมทีวุฒานคามินีวิปัสสนาพิจารณาโดยอนัตตา ครั้นถึงการเมื่อสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้นพิจารณาสังขารธรรมโดยอนิจจัง พระโยคาพจรบางพระองค์นั้นเดิมทีวุฒานคามินี วิปัสสนา พิจารณาสังขารธรรมโดยอนัตตา ครั้นเมื่อถึงการสืบต่อเข้ากับพระอริยมรรคนั้นก็พิจารณาสังขารธรรมโดยอาการทุกขัง นักปราชญ์พึงสันนิษฐานว่า นี่ วุฒานคามินีวิปัสสนานี้มิใช่อื่นไกล ได้แก่ปัญญาทั้งสาม คือสังขารุเบกขาญาณ อนุโลมญาณและโคตรภูญาณ สังขารุเบกขาญาณยังไม่ต่อกันกับอริยมรรค แต่อนุโลมญาณมาต่อ แต่นี่ที่พูดเนี่ยหมายว่า วุฒานคามินี คือสังขารุเบกขาญาณตอนที่วิปัสสนาแก่กล้ามีกำลังพอ จะเข้าวิถีมรรค ก็เหมือนกันใช่ไหมเหมือนกันคือว่า พิจารณาโดยอนิจจังเข้าวิถีมรรคก็เข้าโดยอนิจจัง วุฒานคามินีพิจารณารูป โดยความเป็นอนิจจังอย่างนี้ ไว้เข้าวิถีมรรค พิจารณา โดยเป็นอนัตตาก็ได้อะไรก็ได้ใช่ไหม แต่ว่าวิถีมรรคกับวิถีสังขารุเบกขาญาณนี้ไม่เหมือนกันบางทีก็เหมือนกันบางทีก็ไม่เหมือนกันนะคะ ลำบากนะ เพราะมันคนละขณะจิตเท่านั้น ทีนี้เวลาที่จะหยิบเอาออกมาพูดเนี่ย มันพูดไม่ได้ ขณะเดียวดิจะพูดได้ยังไง ก็ต้องพูดได้หลายๆขณะใช่ทีนี้มาพูดหลายขณะแล้วเนื้อความมันก็ ผู้ฟังก็จะต้องฟังไปตามเนื้อความนั้น ผู้ฟังก็จะต้องเป็นไปตามภาพนั้นนี่อย่างนี้ แต่ทีนี้ ไอ้ภาพที่พูดนี่กับไอ้ตัวจริงนะมันไม่เหมือนกัน มันไม่ได้เหมือนกัน จิตมันคนละขณะ บางทีก็ขณะเดียวอะไรอย่างนี้ แต่ว่าอย่างไรก็ตาม ผู้ที่เข้าถึงวิ เจริญวิปัสสนามาจนเข้าถึงวิถีมรรคผลแล้ว ผู้นั้นจะต้องมีปัญญา รู้ทุกขณะจิต ในวิถีของมรรค รู้ทุกขณะจิต ในวิถีของมรรคว่า ขณะไหน ความรู้สึกแม้แต่ขณะเดียว ผู้นั้นก็จะต้องมีความรู้สึก ว่าอย่างไรต่างกันยังไง ขณะ นั้นเหมือนกันกี่ขณะ ต่างกันกี่ขณะความรู้สึกตลอดจนกระทั่งมรรคกับผลมีความรู้สึกต่างกันยังไงผู้นั้นก็ต้องรู้ เป็นปัจจตัง ต้องรู้คนอื่นรู้ไม่ได้ เว้นแต่ว่าได้อภิญญา รู้วาระนั้นจิตอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ภิกษุไปเจริญ สมณธรรมอยู่ในป่า นี่ท่านก็รู้แล้วว่านิสัยอัจฉริยะสายของผู้นี้ปัญญาบารมีเนี่ย จะต้องได้บรรลุมรรคผล ท่านก็ อยู่ที่นะไม่ได้เสด็จออกไปคุมออก ไปสอบหรือไปอะไรก็รู้ อยู่ที่นี่รู้แล้วว่าเวลานั้นเท่านั้น คนนั้นจะได้บรรลุ มรรคผลอย่างนี้ แต่ว่า ในระหว่างที่อยู่ในสังขารุเบกขญาณเนี่ยมันอาจจะคิด ไม่เอาก็ได้ออกไปก็ได้ศรัทธาหมดก็ได้คิดอะไรอะไรไปก็ได้ ท่านรู้แล้วท่านก็พอคนไหน ถึงวิถีมรรคจะเข้าด้วยถ้าไม่มีอุปสรรคอะไรนะ เข้าวิถีมรรคเลยท่านก็รู้ว่าเข้าด้วยอะไร เข้าด้วยอนิจจังหรือเข้าด้วยทุกขังหรือเข้าด้วยอนัตตา ผู้นั้นเจริญวิปัสสนาอะไรแล้วเข้าถึงวิถีมรรคด้วยอะไรอันนี้พระพุทธเจ้าทรงทราบดีเพราะว่ามีอภิญญาที่ปรจิตตวิชานะนะที่รู้วาระนั้นจิตของคนคนนั้นทีเดียว ว่าเวลานั้นจิตของคนคนนั้นมีความรู้สึกยังไงและมีอะไรเป็นอารมณ์อยู่ท่านก็ไม่ไป แต่ว่าถ้าหากว่าระหว่างที่ทำวิปัสสนาอยู่นี่คนนี้กำลังวิปัสสนาจะเสียไปเพราะว่าโยนิโสมนสิการกำลังจะผิดออกนอกทางแล้วนี่ก็เสด็จไป โดยปาฏิหาริย์ไปให้คนนั้นเห็นเลย แล้วก็ยืนท่านก็ ประทับยืนอยู่แล้วก็อธิบาย ว่าอะไรแต่อะไรเป็นยังไงต่างๆจนกระทั่งคนนั้นได้สำนึกตัวแล้วก็กลับมา ตั้งอยู่ในวิถีของวิปัสสนาใหม่ อย่างนี้ แล้วก็บรรลุมรรคผล แต่ว่า อย่างเรานี่ ถ้าใครได้บรรลุมรรคผลคนนั้นก็จะรู้ คนนั้นก็จะรู้เอง ถึงแม้คนนั้นจะไม่ได้รู้ตำรับตำราไม่ได้ยินไม่ได้ฟังตำรับตำราเลยเวลานั้นสมัยนั้นไม่มีตำราที่ไหน แต่ว่าคนนั้นจะรู้เอง ถึงแม้พระพุทธเจ้าจะไม่อยู่ไม่ต้องบอกพระพุทธเจ้าไม่ต้องบอกว่า คนนี้รับรองว่าคนนี้ได้บรรลุโสดาสกิทาคาพระพุทธเจ้า ไม่ต้องรับรองเขารู้ของเขาเอง ทุกคนเดี๋ยวนี้ก็เวลานี้ก็มรรคผลก็ยังมีอยู่ นะยังมีอยู่นะสามารถที่จะ ทำความเพียรจริงๆมีศรัทธาจริงๆเป็นอิทธิบาท เนี่ยอิทธิบาททั้งสี่นี่สมบูรณ์ หรือในโพธิปักขิยธรรมอินทรีย์ห้าพละห้านี่สมบูรณ์ ก็จะได้เข้าถึงโพชฌงค์เข้าถึงโพชฌงค์แล้วก็จะได้เข้าถึงมรรคแปด อันนี้ ก็ยังทำได้แต่วันนี้เราทำไม่ได้เพราะอะไรเพราะว่าศรัทธาเราก็ใช้ไม่ได้ความเพียรเราก็ใช้ไม่ได้การตัดสินใจปัญญาของเราที่เห็นอะไรเป็นคุณมากกว่าอะไรเป็นประโยชน์มากกว่ากันอย่างนี้ เราก็ไม่ได้ เราก็เชื่อในพระนิพพานเชื่อคุณในพระนิพพานจริงๆเห็นคุณในพระนิพพานจริงๆหรือเปล่าปัญญา ทั้งๆที่ปรารถนานิพพานแต่ปรารถนาไม่ถูกนิพพานก็ได้ อย่างนี้เพราะงั้นมันก็ไปไม่ได้ ถ้าไม่เข้าใจทำมั่งอะไรมั่งทำไม่ถูกมั่ง อันนั้นก็ไม่สำคัญให้ไม่เข้าใจทำ